จำขาแข็งไว้ ทำขาแข็งแข็ง
เจ็บเด้อ
เห็นไหมหนูทำไม่ได้ อย่าทำมาไม่
เออเจ็บเจ็บเจ็บ เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น
เจ็บไหม
เจ็บทีหนูตีขาปลาสามที ขอโทษหรือยัง
ไม่ เจอ ยังไม่ถึงหัวเขา
เนี่ยมันเต้นเต้นได้อยู่
ร้องเพลงกันนะเอา
<laughs>
ร้องเพลงกันนะ ร้องเพลงได้บ่
ด่า เอาอยู่เฉยอยู่เฉย อยู่เฉย อย่าว่าเขาไว้เออ ตรง เออ เอายืนยืนเหยียดเหยียดตรงๆเลยเออเหยียดแน่น ยืนขาตรงๆสิ
บ้าขาขึ้นเยอะ
อย่าให้เจ็บนะ
เอา
หนูอยากนั่ง
ไม่เอาไม่เอา
นั่งเหมือน
อย่าเฮ็ดจั่งซั้น <laughs> ตก ตก
เอายืนไว้ยืนไว้ เอายืนขึ้น
เอาจับมือแม่เนี่ย
ยืนขึ้นยืนขึ้น ยืนขึ้น
กลัวมันเสียวมันเสียว มันเสียว
ปวดขา